ยังว่าอยู่
ทำท่าหันหน้านี้บ่ได้ยังหันมาใส่อยู่อั่น
อ้าวเฮ็ดจังได
โอ้
ทำทาบ่เห็นอยู่ติยามเพิ่นแล้วทำทาบ่เห็นติ
ไหวมันขืนสองเทียแล้วเด้เฮ้ยซ้ำบ่สึก
ยังบอกว่ากันวัน
บ่สักหรือว่าสัก
โอ้ยบ่นั่นนั่นนั่นปลายัดเข้าดักโอ้ย
เดี๋ยว
ห่วงห่วงโอ้เฉย
อ้ายยิงเลย
ได้ดอกคุณพ่อหมู่บ้านเฮียหาวไปสอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสิไปดอก
บักห่านี่ก็ตาดีตายไปอยู่หิงเหลียวไปเห็นเทียมดัง
โอ้ยเจ้าว่าตาย
โอ้น้ำออกคักบ่รู้เว้ยบ่เห็นก็ดี
เดี๋ยวเบิ่งหน้าบอกกันนั่นโอ้ยนั่น
นั่น
เดี๋ยวก่อนไป
ตักน้ำเลย
เย็น
ปานยิ่งแห้งก็ได้แต่ยิ่งแห้ง
บ่ปลา
โอ้
ทั้งนี้ที่
ถ้าทำนี่ถ้ามันท่านก็ท่านอยู่ดอก
ไปใส่สองบาทก็ก็เนี่ยดอก
ถ้ามันบ่ท่านก็คือบ่ท่านนั่นล่ะนี่
บาทก็ยังกัน ว่าสองตัวก็เบิดนะ
น้ำเป้มันคืออยู่อยู่ของเราห่างน้ำจืด
ตัวนี้ปลาดุกบ่น้องบ่อน
ฮะ
ปลาดุกบ่ขึ้นบ่คอ
ใช่
จน
วันมาหันบ่
เออ
จักแล้ว
ส่งคือปลาดุกเลย
น้ำเตียงน้องใส่แล้วเด้
คือปลาดุกส่งคือปลาดุก
ว่าอยากเอาพื้นนี่ขึ้นว่าซั่น
โอ้ย เอาขึ้นบ่วานก็ได้อยู่บ่จำเป็นต้องวานพื้นหนึ่งพื้นหนึ่งขึ้นเด้อ
โอ้
มักไว้ไว้ได้แหลม
ของมาก
บดคอเฮาก็คือแล้วสองเนี้ยสาวเนี้ยนี่ละเนี่ยเฮาบ่ได้มุดน้ำ
บ้า
คอยยัง
เนี่ย
ฮะ
ตอบดีนะ
เดี๋ยวบ่มุดเลยเด้อข่อย
ตัวรุ่นกูร้องขึ้นมาค่าออกออกฝืดนะ
แต่หมู่บ้านนี่คันเอาขึ้นแต่ละเทีย
โอ้เถียบว่ะ
โอ้ย
เหียนบ่ห่วย
มันก็ไอ้ซี่ดอก
คันเหียได้มันโทษทีนะครับ
บ้านที่แรงบ่น้องน่ะ
เออ
โอ้ยมันหาทางออกได้ละ
ขาดวิ่งคือเก่า
เมียนเมียนไปที่เดียว
ว่าลงไป
วะโอ้แล้วเมื่อวานเลยสองสามโลนี่แหละผู้ขาวอะ
แต่ปลาที่เขาสวยกลัวเนาะขนาดบ้านหาโอเคนั่งคั่วปลาจนหยอก็เมียเนาะ
เดี๋ยว
สองสามสี่โล
เอออ้าวแล้วก็มุดเนาะองค์หนึ่ง
โอ้ต่ำที่
จอบเอาพวกนี่เลยของ
แต่กี้ก็บ่งด
ยึดสตองนี่เลยอีกเลย
มุดแล้วสองบาทว่าบ่มีหยังอ้าวอ้าวมาไกลเติมเลย
สามปีละ
ท่านรู้บ่ล่ะ
บ่ใหญ่เมื่อวาน
มันบ่ยาวคันตึก
ใหญ่
อ้าวคือมุด
มันบ่ถึงเลยเว้ย
นี่เห็นอ้าวสองมาบ่ไกลนึงกระลาดมุดปุ๊บโดด
เรื่องนี้ควร
แท่นมึงบ่ถึงยาวเลยเว้ย
ตำแหมบ่
นั่นแหล้วตามโอ้ยมึงมึงมึงไปว่ากูบ่ทั่ว
โอ้ย
เห็นแล้ว
โอ้ยหามถือใจแมงงามหนึ่ง
ไปข้างนั้นไม่มีใครเอาป่าไปเองดอก
ไปไปไล่ไม้กู
แห้งตัวมึงเห็นห่าวยาวยาวขึ้นมาไกลเหรือคือขลาดมุดปุ๊บหรือสันดอก
มึงได้ยักตัวละเจ็ดเจ็ดมึงวานอยู่อะ
เออ
เอ้
เอ
ย
ออ้าวอ้าว
แล้ว
นี่
ไกลบ่บอดบ่
สางแหกับว่าเหลียวแม่งเอ้ย
ตายบ่มาบอกเนี่ย
กาแมนเหรอเว้ย
ตายเขาฟังบ่
ปลาสองนี่ละเฮา
จัก
สองปลาขาวบอน
ประกาศบ้านแห้งอย่างนั้นพี่ว่าบานอยู่นี่นะ
ออกมาเขาข่อยซื้อของ
โอ้ ยบ่หอยนี่
มาเอาผีก็ได้
โอ้ย
ว่ามันดึงหอดดึงหาปลา
ได้มาอีก
โอ้ยคืองามครับ
เกิดแต่ฟังทั้งเริ่มๆพุ่นน่ะ
หมด หมดแหงว่าท่านเหลียวสางเงินใจซื่อตัวว่าท่านดอกจนได้ถามมันจะว่าแหหอดใส่ปานไปไกลแล้ว
ทิ้งเลย
ห่วยถามต้องบุญ
เห็นบอลเห็นเห็นมาขึ้นมายับเลยเจ้
ยอมเลยพี่
อดน้ำกับบ่ทันเลยอยู่ข้าอะไร
โอ้ยกันคอยไปว่าหันพอดีเนาะ
พอดีแล้ว
แต่พัดว่านี่ก่อน
เมื่อวานนี้ก่อน
บ้านไหมก็ได้พอลองต่อไปหัน
ไปว่านไหมแข่งหัก
อดแหสีเหลือบ่จ่ายละ
ยายเนี่ยส่วนยายเนี่ย
เอาไม่ สองบอน
ผมบ่มาพี่น้าปะตองก็ได้
เป็นอย่างกูคือบ่อดวะแทนที่สิอด อดพะยหลอก็สิมาใส่คือเก่าละ
โอ้ยได้ไปแค่หน่อยๆเองดอก
เป็นเฮียแล้วก็
ปลาตัวงามเด้อตัว
เดินทางกันไปเดิน
นี่
เห็นเนี่ยเห็นเนี่ย
คือว่าก็วานอยู่
เดี๋ยวเฮ็ดหยังไม่หยังก็เดี๋ยว
ปลาตัวนี้เขาทาย
ทางเนี้ย
เพราะเพราะสิ่งแหคือกับของเฮาอยู่เด้กับปลาตัวซ้ำนี่ตาก็จันไหลเหลียวไปเห็นไปครับ
เด็กแยกแม่สางเหีย
ยืนซื่อๆยืนซื่อๆตี
เห็นตัว
เบิ่งเหียเจ้าของมันเบิ่งแตะน้ำไปเตี้ย
เนี่ย
ตาเหียจะมาตายอยู่ที่น้ำ
สางสามเสียงอยู่นะฟังแล้วมันไป
เอ้า
วี่เอาเดี๋ยววี่ใส่ก็เอานะ
เสียเดียวนี่
ได้ใส่แล้วล่ะ
ย่าน
โอ้ที่แรกมันประตองว่าสิเบิ่งนั่น
ย่านเด้อเฮาไปบ้านตัว
บ่แม่นดอก
เห็นว่าเฮาเหียหน่อยร่านั่นนั่นปะตอง
เนี่ยกว่าดอกที่เซลนี่
บ่
บอกว่าย้ำมาสิพี่แกบ่มีพี่
ข่อยบ่วานดอกว่าข่อยเห็น
ไม่เคยสั่งที
อื้อหือ
โอ้โห
มีผู้สร้างปะตอง
โอ้ที่สิมานอกพวกแกเสียคน
ได้ล่ะ
เฮ้ยตัวมันโดดมันบ่
เห็นเคยใหม่อยู่หันก็เห็นเคยใหม่สิว่าสิทำ.